แรมหนึ่งแถวแรมสองแถว อันไหนดีกว่า
สิบหก
ทำไมอ่ะ
อ้าวอนาคตอัปเกรดได้ไง
อ๋ออนาคตอัปเกรดได้แล้วคิดว่าความแรงมันต่างกันไหม
ใช่ ไม่ต่างหรอกนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียว
อืม
ใช้แรมหนึ่งแถวดีกว่า ซื้อ สิบหกกิกหนึ่งแถวใส่ไปเลย แต่รู้ป่าวว่าแรมมันมีการวิ่งแบบ Dual Channel กับ Single Channel นะ วันนี้พี่ก็เลยคิดว่าเราจะมาลองทดสอบเอาแบบให้เห็นเด่นชัดกันไปเลย โดยวันนี้เนี่ยพี่มีแรม สิบหกกิกยี่ห้อ Transcend เนาะ bus สี่พันแปดร้อย และนี่พี่ก็มีแรม แปดกิกสองแถวใส่เป็น สิบหกกิก Transcend bus สี่พันแปดร้อย เหมือนกันเป๊ะ รุ่นเดียวกัน สเปคเดียวกัน bus เท่ากัน
ต่างกันนิดเดียว
อ่ะ มาดู ดี ดี อาร์ ห้า สิบหกกิก bus สองพันสี่ร้อยคูณสอง สี่พันแปดร้อย
อ่ะ
Channel ตรงนี้ขึ้น สี่คูณสามสิบสอง บิตนะ
อ่ะ
การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ลอง test เกมดูมา มาลอง test เกมเดียวจบเลย Forza Horizon ห้า อันนี้พี่ test แบบ สี่ เค นะ
อ่ะ
คิดว่าต่างไหม
ต่างประมาณสองเฟรมไป
สองเฟรมเหรอ พี่ว่า ห้า เฟรมไม่รู้นะลองดูนะ
ห้าเฟรม
อันนี้พี่ก็ไม่รู้ เอา test แบบ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค ดี Full เอช ดี แล้วกัน
ไว้ดี
อ่ะ เดี๋ยวเรา test แบบ Full เอช ดี เราจะได้เห็น gap เปอร์เซ็นต์ความต่างของเฟรมเยอะ เพราะเฟรมจะทะลุโลกดี
อืม
Unlock Frame Frame Gen เปิดนะ Reflex Low Latency on บวก Boost นะ Graphic Extreme Benchmark ลอง test ดู เพราะพี่บอกเลยว่ามันมีทฤษฎีที่แบบว่าวิ่งเป็น Dual Channel อะยังไงมันก็ต้องแรงกว่า ซึ่งถ้าตามทฤษฎีมันใช่ไง แต่อันนี้ลองดูแบบปฏิบัติดูเลยว่าแรมสองแถวกับแรมหนึ่งแถวต่างกันหรือเปล่า
อ่ะ
เออ เพราะว่าถ้าดูในหน้า ซี พี ยู Z จะเห็นเลยว่าตอนนี้พี่ใส่แรมสองแถวอะมันจะขึ้นสี่คูณสามสิบสองบิต แต่ถ้าสมมติใส่แรมแถวเดียว อ่ะ เอาแรมแถวนี้ใส่เข้าไปปั้ง มันจะขึ้นแค่สองคูณสามสิบสองบิต ตามนั้นมาดูเฟรม สองร้อยกว่า
สองร้อยเฟรม
<laughs> ยังโหด สองร้อยยี่สิบเจ็ด เฟรม สองร้อยยี่สิบแปด เฟรม ซึ่งอันนี้การ์ดจอเรา run เต็มเนาะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรมของเครื่องเนี่ย run อยู่ไปประมาณ สิบสอง สิบสาม กิก ก็ถือว่าแรมยังพออยู่
อืม
นั้นวัดกันล้วนๆเลยว่า bus สี่พันแปดร้อย แบบหนึ่งแถวกับ bus สี่พันแปดร้อย แบบสองแถวต่างกันหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวข้ามไปสรุปเฟรมเลย นี่เลย สองร้อยสามสิบเอ็ด เฟรม ก็โอเคนะก็ตามความแรงอะครับ
โอเค
เครื่องมัน สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super
อืม
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแรมแถวเดียวดู สอง สาม หนึ่ง จะเพิ่มหรือจะลดไปดูกัน
ผมว่าลด
พี่เขาว่าลด อ่ะ เดี๋ยวเราแบบไม่ต้องคัดเลย เดี๋ยวจะหาว่าแบบพี่แม่งแอบไปปรับแต่งอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยโธ่ทำไมเราต้องโดนดราม่ากันเยอะก็ไม่รู้ เอาแถวในหรือแถวนอก
เอาแถวนอก
งั้นเอาแถวใน
เอา เวลาผมนั่งสองแถวผมชอบยืนแบบข้างนอกไง
โหอันตราย
<laughs>
อ่ะ ถอดออก แล้วก็ใส่แรมเข้าไป ฮึบ เรียบร้อย เปิดเครื่อง ก็น่าจะไม่ต้องตั้งค่าอะไร เพราะว่ามันก็เป็น bus สี่พันแปดร้อย เท่ากัน สเปคเหมือนกัน เดี๋ยวถอดให้ดู Transcend เหมือนกันนะ สี่พันแปดร้อย แปดกิก สองแถวกลายเป็น สิบหกกิก ซึ่งอันนี้ใส่แถวเดียว สิบหกกิกนะฮะ ความจุแรมเท่ากัน bus เท่ากัน ตัดเรื่องของ อุ้ยพี่มันคนละยี่ห้อ อุ้ยพี่มันคนละอะไรนะ คนละรุ่น อุ้ยพี่มัน ความจุมันไม่เท่ากัน จบ นี่เลย Transcend เหมือนกัน สี่พันแปด สองพันสี่ สิบหก เปิด JEDEC ที่พี่บอกตอนแรกว่ามันจะเป็น สี่คูณสามสิบสอง
อ่ะ
อันนี้เหลือ สองคูณสามสิบสอง มันจะวิ่งเป็น Single Channel แล้วก็ bus เท่ากัน ซี แอล เท่ากัน เป๊ะ ลองดูว่าต่างหรือเปล่า เมื่อกี้ frame rate เท่าไหร่นะ
สองร้อยสามสิบเอ็ดเฟรม
ใช่ สองสามหนึ่ง ลอง Forza ดูป่ะ เป็นยังไงดูกัน นี่เลย Full เอช ดี เหมือนเดิม Unlock Frame พี่เข้าเกมมาคือไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ดี แอล เอส เอส Quality on on บวก Boost นะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง กราฟิกตามนั้น ถ้าสมมุติมันต่างกันแค่หนึ่งถึงสองเฟรม พี่ว่าแม่งแทบไม่มีนัยสำคัญเลย เออ แต่เดี๋ยวรอดูว่า
อืม
สองสามหนึ่ง พี่ทายนะ เหลือ สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบเก้า
สองร้อยยี่สิบเก้า นะ
ผมให้สองเฟรม
สองเฟรม พี่ให้ สิบเอ็ด เฟรมแล้วกัน เดี๋ยวรอดูว่ามีความแตกต่างหรือเปล่า มาดู นี่ สองร้อยยี่สิบหก สองร้อยยี่สิบห้า เฟรม แต่จำไม่ได้เหมือนกันว่าช่วงต้นเฟรมมันเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็สองร้อยกว่าเฟรมอะพี่จำได้คุ้นๆว่ามันสองร้อยกว่าเฟรมเท่ากัน ช่วงต้นๆ
ใช่
ดังนั้นเดี๋ยวรอดูสรุปกันว่า สรุปแล้วแรมหนึ่งแถวกับแรมสองแถว เฟรมต่างเปล่า มา
เห็นไหม
<laughs> น้อยกว่าเปล่า
น้อยกว่าเฟรมเดียวเฮ้ยผมใกล้เคียงสุด
<laughs> เอ้ยอันนี้ผิดคาดเหมือนกันนะ สรุปแล้วก็คือ
อ่ะ
ถ้าวัดกันเรื่องการเล่นเกมอ่ะ พี่ว่าแม่งแทบไม่ต่างเลยนะ แรมหนึ่งแถวกับแรมสองแถวก็ฉีกทฤษฎีเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ทฤษฎีมันก็กล่าวไว้ว่าแรมสองแถวได้เฟรมเยอะกว่าแรมแถวเดียวมันก็จริงแต่
ก็จริงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น
สองร้อยสามสิบ เฟรม ถ้าหนึ่งร้อยเฟรมหายไปหนึ่งเฟรมเท่ากับหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ไหม
สองร้อยเฟรมหายไปหนึ่งเฟรมเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เฟรม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สองร้อยสามสิบเอ็ด เหลือ สองร้อยสามสิบ ก็อุ้ยมีความต่างอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดเปอร์เซ็นต์
อืม เอาเราคิดละเอียดไปป่ะ
<laughs> ก็พี่พูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครที่ประกอบคอมที่ใช้การ์ดจอแยก การใช้แรมหนึ่งแถวกับสองแถวอ่ะ มันไม่ได้ต่างเว้ย
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง ไม่ต่าง แต่เมื่อใดก็ตามทีที่คุณใช้การ์ดจอ on ซี พี ยู การใส่แรมสองแถวกับแรมหนึ่งแถวมีความต่าง เพราะว่าแรมมันจะต้องแชร์ไปให้การ์ดจอ ไม่เชื่อใช่ปะ
อ่า ไม่
คิดว่าเหมือนกัน
เออเหมือนกัน
แน่นะ
เออ
เอางี้ เจอกัน อี พี หน้า พี่จะเปลี่ยน ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี รหัส G เอาแบบที่ใช้แรมชุดนี้เลยเหมือนเดิม สองแถวกับหนึ่งแถว ลองดูว่าต่างกันเปล่า โอเคนะ
ไม่ต่าง
เออ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ โอเค ตามนั้น ถ้าสมมุติคุณมีการ์ดจอแยก จะซื้อสองแถวหรือซื้อแถวเดียว ไม่ค่อยต่าง หนึ่งเฟรม ตามนั้นครับ